สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคุณแม่คนเข้ามาเซอร์ไพรส์วันเกิดรับโอนกรรมสิทธิ์บ้านแตงโมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ยังเป็นที่พูดถึงกันอย่างต่อเนื่องซึ่งวันที่ 18 กรกฎาคม 65 นางภนิดา ศิรยุทธโยธินแม่ของแตงโมนิดาได้จัดงานครบรอบวันคล้ายวันเกิดที่ร้านอาหารเกรซพร้อมขอบคุณสื่อมวลชนที่ได้ร่วมทำข่าวธีมการจัดงานวันนี้เป็นสีแดงขาวชมพูสื่อถึงสีที่แม่ชอบและน้องแตงโมชอบแม่แตงโมเปิดเผยว่าผ่านมากว่า4 เดือนมาจนถึงตอนนี้แม่นอนหลับดีไม่เครียดแล้วเพราะไม่ต้องคอยรับโทรศัพท์เหมือนเมื่อก่อนซึ่งที่ผ่านมาได้เพราะอยู่ที่ใจและแม่มีความรู้สึกว่าเคยทำงานสื่อจึงอ่านใจประชาชนออกว่าแบบไหนควรพูดส่วนกรณีที่มีการถอนฟ้องนั้นยืนยันว่าส่วนของแม่ถอนฟ้องไปทุกคดีแล้วตอนนี้ก็รอคดีที่ชั้นอัยการและเข้าสู่ชั้นศาลเท่านั้นและพอแม่ถอนฟ้องคดีที่เกี่ยวข้องกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์ข่าวก็เงียบลงและกับนายอัจฉริยะก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยแต่แม่ไม่ได้โกรธมันเป็นเรื่องของงานเหมือนกับทนายเดชากิติวิทยานันท์อดีตทนายความที่ต้องแยกจากกันเพราะความเห็นไม่ตรงกันแต่ไม่ได้มีปัญหากันก่อนหน้านี้เมื่อ2 วันที่แล้วแอนนาได้ช่วยนำชุดเก่าส่วนหนึ่งของแตงโมไปขายซึ่งล่าสุดได้เงินมาถึง 43,000 บาทแอนนาได้โอนมาให้ตนทั้งหมดตนก็ไม่รู้ว่าทำไมคนถึงต้องการซื้อเสื้อผ้าของแตงโมไปใส่แต่ตนก็คงจะให้แอนนาเคลียร์ขายเสื้อผ้าของแตงโมให้หมดเพราะเก็บไว้ก็ไม่เกิดประโยชน์สำหรับบ้านและรถและสิ่งที่มีค่าของแตงโมทั้งบ้านของแตงโมและบ้านของคุณพ่อน้องแตงโมได้มอบให้เป็นทรัพย์สินของตนหมดแล้วตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะขายหรือเก็บไว้แต่ตนก็จะมอบหมายแอนนาให้ไปจัดการซ่อมรีโนเวทบ้านเพราะถ้าตนจะขายมันก็จะได้กำไรมากขึ้นจากนั้นทนายเดชาได้นำดอกไม้มาร่วมอวยพรวันเกิดให้คุณแม่พร้อมด้วยตัวแทนของว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็นำดอกไม้มาเป็นตัวแทนร่วมอวยพรวันเกิดด้วยนอกจากนี้ยังมีสสเต้มงคลกิจมาร่วมอวยพรวันเกิดด้วยเช่นกันโดยทุกคนได้นั่งร่วมโต๊ะรับประทานอาหารด้วยกันท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ